เดินติดอะไร ติดฉาก
หนึ่ง
Nice.
เสียงลูกซองแม่งลั่นอ่ะ <laughs> ไม่อย่างลั่นเลย
เป็นบั๊กกันนะ
เออ หูจุดอ่ะ
กูได้แกดเจ็ตอะไรเทียบเลย พยายามจะเจาะ
ตรงพาสปอร์ตอะห้องวีซ่าปะ ข้างบนหัวกูเนี่ย
ดูกล้องให้ กล้องแตกแล้วกลัวไม่มีกลัวมีกลัวมี
โอเคเสร็จหนึ่ง
One outside window, one me.
Op 4 last stop
I got it.
Nice.
standing.
Nice, nice, nice.
ว่าเด็กไม่น่าใช่ผู้หญิง
อืม เออเสียงเหมือนผู้หญิงอยู่
เสียงเล็ก เปิดไทยอยู่ไหนวะ ไปที่อะไรกัน
ทางยาว
ทางยาว ทางนี้ เฮ้ยเหี้ย
Friendly remaining.
เชี่ย
Ho, ho, ho.
มันเหลือหนึ่งนัดอะโดนหนึ่งนัดตาย
She running. In B, in B. Left side, left side.
ไหนเหรอ ขวามือปะ
15 seconds left.
เจ๋ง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 
Oh, nice.
Victorious. Hostiles eliminated.
Thank you Thank you very much. Thank you very much.
แรมห้องครัว
เออห้องครัวเนี่ยเงาเงาแม่งอยู่ตรงหน้ากูเลยนะ
Got someone.
บักบักจอดตรงกูอะกูอยู่ห้องกูไม่ได้
ตายหนึ่งตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
Here's a snack.
โอ้ยเหี้ย ที่เป็นนะแมเวอริกอยู่บนหัวอุโมงค์มีตัว
ตรงกูก็มี เฮ้ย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 เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย อุโมงค์นะ
อุโมงค์หนึ่งเออ แล้วก็ห้องครัวสองอุโมงค์หนึ่งห้องครัวสอง
ครัวสอง อุโมงค์หนึ่งครัวสอง
เออมันอยู่พอยละ แพนแล้วแพนละ
แทนออก
แพนแล้ว
ชิบหาย
Friendly, last operator standing.
อยู่พอยสองตัวเลย
Op 4, last operator standing.
โอเค ตัวท้ายอยู่นี่ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
Last
ที่เดิมที่เดิมไป เดินไปแล้วหลังอันนี้ ซี
โอเค thank you
Op 4 eliminated.
เจ๋ง
Mission successful.
thank you thank you เป็นประโยชน์มากการ์ดข้อมูลมึงอะ <laughs> thank you มาก
โคตรพักการจริงๆ
<laughs> โคตรประกาศ เดินปุ๊บเจอปั๊บ เดินไปปุ๊บเจอปั๊บปั๊บ
เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ ไม่
โอเคโอเค
15 seconds.
ถ้ามีใครลงแพทเดี๋ยวกูบอก
Time expires in 10 seconds.
ซึ่งไม่
5 seconds left. Bomb defuser in place.
เฮ้ย ดูยังไงวะเนี่ย
ไม่มี ไม่เห็นที่อะไร
โหนโหนโหน เดี๋ยวเดี๋ยวเชียแม่ง อันนี้หมด
Defuser located. Friendly, last operator standing.
ตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
Op 4, last operator standing.
Inside out, inside out, up, up, inside out.
ตัว ท้ายล้มตัวท้ายล้ม
โอเคโอเค
ปืนพก วิ่งกู้ได้ไหม
เฮียทันไหมเนี่ย
ทัน
Friendly disabled the defuser.
โอ้
Mission successful.
ถ้าไม่ทันนะกูจะโทษที่มึงอะไม่ถือปืนพกวิ่ง ไก่อย่างหนึ่งไงมึงเล็งยิงมันทำไม กว่าจะเล็งกว่าจะยิงไอ้ชิบหายเกือบแหกโคตรลึก
เพื่อความ entertain
กลัวไม่ตื่นเต้นหรือไงวะไอ้เหี้ยตีนหงิกเลย
เฮ้ย เกือบแล้วไอ้สัส มันมาทางอุโมงค์เนี่ย เนี่ยไงกูว่าละ
ตัวอะไรอะ
อาวุธนี่
Protect them.
เชื่อแม่งเข้าไม่ได้ แพ้ชัวร์
มีหน้าต่าง แกสนะ
One OpFor remaining.
ตัวท้ายไม่รู้ ตัวท้าย Glaz ป่าวะ
แก๊สแก๊ส
โอเคถ้า Glaz ก็อยู่เอแถวประตู
ประตูประตู
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเดิมหน้าต่างเดิมไป
อ๋อ โอเคโอเค นี่ใช่ไหม
เออ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันจะโดด
No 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 no
One friendly remaining.
What the hell is that?
โอเค
OpFor eliminated. Mission successful.
คือ จริงๆอ่ะบัณฑิตมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
มึงก็ยังจะเออโดดไปทำเหี้ยอะไรนะ
ก็น่าจะใช่อะสิ อะไรของแม่งวะเฮีย
พาร์ทหน้าเชิญพบกับ ไอ้เพชร ไอ้เอิร์ธ